ได้หลังจากนั้นพอแบบคนไทยเริ่มฉีดวัคซีนมากขึ้น
เออหมุนหมุนเออ
จะขยายไปพื้นที่อื่นๆ
หมุน อ่ะหมุน
ลดวันกักตัวลงไปเที่ยวได้หลายที่
ก็ให้มันหมุนสิลูก อ่ะหมุน หมุนเดี๋ยว
นะคะค่อยๆขยายไปส่วนอีกคนหนึ่งที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวคล้ายๆกับนายกเหมือนกัน
อ่ะหมุน หมุน อ่ะหมุน
คนนี้คือลุงป้อมนะคะบิ๊กป้อมค่ะวันนี้ตอบคำถามนักข่าวในฐานะ
หมุน เออ หมุน อ่ะหมุนหมุน หมุน หมุนดิเออ
พรรค
หมุน
พรรคพลังประชารัฐ ก็มีนักข่าวถามเรื่องของการปรับโครงสร้างพรรคแหละว่า
เออ หมุนหมุนเออ อ่ะโอ้โหเก่ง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 
เอ๊ะจะยังไงจะมีการปรับขยับขยายกันยังไง ปรากฏบิ๊กป้อมบอกไม่มีปัญหาอะไร
อ่ะหมุน หมุน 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 หมุน
แตกยงแตกแยกอะไรกันไม่มีนะคะ
เออ เออเออเอ
แต่ว่าการจะปรับโครงสร้างเนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับทางพลเอกประวิตรคนเดียวนะคะ
อ เก่ง อ่ะหมุนดิลูกหมุน หมุน
มันต้องไปถามคณะกรรมการบริหารพรรคได้
หมุน
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่แบบลักษณะอารมณ์ขึ้นสักหน่อยฟังช่วงนี้กันค่ะ
หมุนดิ หมุนใหม่ หมุนใหม่ เนี่ย
ยังไม่ได้ปรับเลยหาไปถามโอ
เอา เอออ่ะหมุน
้
อ่ะหมุน หมุนครับ
โอ้
หมุน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็
อ๋อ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 
จะปรับเลขาหรือปรับอะไรก็แล้วแต่เถอะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสมาชิกพรรคใช่ไหม
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อ่ะหมุน หมุน
สมาชิกพรรคไม่ว่าอะไรก็ก็แล้วแต่สมาชิกพรรคเขาจะจะทำยังไงก็จะนั่นยังไงจะอยู่กันยังไงจะอยู่กันอย่างนี้ก็อยู่กันอย่างนี้จะปรับปรับปรุงใหม่ให้เพื่อให้พรรคมันเข้มแข็ง
เออ หมุนหมุน เออ เออเออ โอ้โหโอ้โหเก่งว่ะ
ก็ทำ
หมุนครับ
ก็ไม่คุณจะไปถามล่วงหน้าอย่างเงี้ยใครจะไปรู้เรื่องอ่ะ
เออก็นี่แหละค่ะถามเรื่องของการปรับโครงสร้างภายในแล้วก็
เออหมุน อ่ะอ่ะโอ้โห
เรื่องของการปรับตำแหน่งเลขาธิการพรรคก็มา
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหเร็วหมุนหมุน
เป็นอย่างนี้ออกมาแต่พอตอบไปสักพักหนึ่งก็ดูเหมือนจะเย็นขึ้นนะคะแล้วก็ตอบคำถามไปว่าเออก็ต้องดูภายในแหละว่า
หมุน อ่ะหนูหมุนครับหมุนหมุน อ่ะแสบหมุน
คณะกรรมการว่ายังไงทีนี้อ่ะปรับอารมณ์สักนิดนึงนักข่าวถามเรื่องของวัคซีนโควิด
หมุนดิหนูจะไปกัดมันดิ
สิบเก้า ที่
หมุนดิหมุนเนี่ย
ฉีดไปแล้วเป็นยังไงดูจะอารมณ์ดีขึ้นนะบิ๊กป้อมก็บอกว่า
โอ้โห โอ้โห เอ้าเอ้าโอ้โห
ฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องอารมณ์ดีจริงๆก็อารมณ์ดีกับทุกเรื่องแหละ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ค่ะนี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ
โอ้โห
ค่ะทิศทางจะเป็นยังไงในพรรคพลังประชารัฐเอาเดี๋ยวรอติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมแต่หนึ่งทิศทางของคนที่อยู่ในแวดวงราชการตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะคะทางที่ประชุมอปกออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้มติออกมาปลดออกจากราชการค่ะ
หมุนดีๆดิลูก หมุนสิครับ หมุนดิ เนี่ย นี่นี่
ชื่อนี้คุ้นกันดีนะคะนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรก็คือเป็นอดีตหัวหน้าอุทยานแก่งกระจานเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยคือถ้าจำกันได้มีคดีความมาเริ่มตั้งแต่ปีห้าสี่
เอาเอาเอาโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เออ เออ
กรณีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ไปเผาทำลายบ้านของชาวบ้านบ้านบางกลอยนะคะในพื้นที่แก่งกระจานนี่แหละซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นบ้านของปู่คออี้นำสู่การแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ต่อสู้กันมาเรื่อยค่ะอันนี้เริ่มตั้งแต่ปีห้าสี่
เอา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 โอ้โห โอ้โห หมุนดิหมุน หมุนครับหมุน หมุน เออ
นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเจ้าตัวค่ะถ้าได้มีชื่อของนายชัยวัฒน์ก็จะเป็นเรื่องของคดีเกี่ยวกับการหายตัวไปของนายบิลลี่แต่วันนี้เนี่ยที่พาคุณผู้ชมมาอัปเดตกันก็คือกรณีของการที่เขาไปสั่งให้เจ้าหน้าที่เผาบ้านปู่คออี้
แล้วมันก็ติดขาหนูอะดิ อะหมุนไหมอะ
เบื้องต้นค่ะทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มีการประชุมกันในชุดอปทเนี่ยนะคะ
เลิกแล้ว นี่นี่นี่
มติออกมาก็คือ
โอ้โหหมุนใหญ่เลย
สั่งปลดนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะคะโดยจะมีผลภายในสามสิบวันซึ่งการปลดออกก็จะมีสิทธิ์